สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ FC สวัสดีสุผู้สุคนนะคะเด้อ มื้อนี้เฮ็ดความสะอาดกันยังบ่ได้แล้วอยู่ค่ะ มื้อนี้เฮ็ดอยู่เบิดมื้อ ฝุ่นหลาย ฝุ่นหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นห้องนอนนั่นลูกสาวคนโตนะคะเนาะ ตะกี้ลูกสาวคนโตเพิ่นก็มาอยู่นี่ล่ะ บัดนี้เพิ่นไปอยู่กับแฟนเพิ่นแล้ว เพิ่นย้ายสำมะโนครัวไปอยู่เฮือนผัวเพิ่นเนาะ ป้าอรก็เลยต้องมาทำความสะอาด บ่แม่นหยังดอก คันแม่นเฮ็ดทำความสะอาดแล้วมันก็สิได้ทำเบิดทั่วเฮือนนี่ล่ะ เนี่ยคือเห็นนี่ ปัดฝุ่น ปัดยักยงยักใย แม่ย่ากับอาเพิ่นก็มากวาด กวาด กวาดแต่พื้นเนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ดก็บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยปานใด แต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่ เพิ่นเฝ้าให้ พอป้าอรมีโอกาสมาก็จะมาเฮ็ดแบบนี้ล่ะ หลังจากที่ปัดกวาดเนี่ยก็สิเช็ดพื้น ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะ ในห้องก็ได้ เบิ่งโลดล่ะค่ะ งานก็ได้ ให้คุณ FC เพิ่นเบิ่งแหน่ นี่ล่ะ เฮือนห้องลูกสาวคนโต แต่กี้เพิ่นก็ เว้าง่ายๆ คือลูกเขยก็มาอยู่นำเนาะ ตอนนี้เขาไปอยู่เฮือนลูกเขยบัดนี้ เขาก็มีภารกิจของเขา มีงานของเขา ก็อย่าเขา เขาบ่ได้อยู่นำเฮาก็ปล่อยเขาไป ตอนนี้ป้าอรก็สิทำความสะอาดละห้องเพิ่นนี่ เนี่ย อึด เนี่ย ที่นอนเพิ่นนี่ล่ะ ที่นอนลูกสาวนี่ล่ะ กับหลานน้อยเนาะ แต่กระโดนแล้ว หลายปีแล้ว ตอนนี้หลานน้อยก็ใหญ่เป็นสาวแล้ว เข้าโรงเรียนอยู่ ป.5 แล้ว ป.4 ป.5 แล้ว หลานป้าอรเด้อ หลานสาวคนโตน่ะ อายุส่ำน้องจีนน่ะ น้องจินนี่น่ะ น้องจินนี่ ลูกของป้าถาวร หลานป้าอรน่ะ คนโต คนเล็กก็จะประมาณ ป.1 ป.1 ป.2 คนเล็กอ่ะ ป้าอรก็มีแต่หลานสาวเนาะ สองคน ตอนนี้เขาเจ้าก็อยู่พุ้นละ เว้าง่ายๆ ว่าอยู่เฮือนแม่ดองพุ้นละ แต่ประมาณนี้แหละค่ะคุณ FC เอ้ยเบิ่งโลดนี่ป้าอรมาป้าอรก็บ่ได้หยุดบ่ได้หย่อน อันแม่ย่าป้าอรมันก็มาเฮ็ดให้อยู่แต่ว่าเพิ่นก็ปวดเนาะปวดเพิ่นก็ เฮ็ดบ่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยปานใด ก็ถือว่าโอเคอยู่เพิ่นมาดูแลให้เฮา ก็คือเห็นนี่แหละค่ะ บ้านป้าอรก็บ่ได้มีหยัง อันนี้เป็นห้องลูกสาวคนโตนี่แหละค่ะ มีโอกาสมากอะจะเฮ็ด มื้อนี้คิดว่าสิบ่ได้เมื่อเด้อบ้านปู่ผ่องย่าภาก็ได้ เพราะว่าภารกิจก็ยังหลายอยู่ พอไปเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกเฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกก็มันก็ยังบ่ทันได้ ว่าง่ายๆคือบ่ทันได้สมบูรณ์แบบเนาะ ยังบ่คักน้ำใจอยู่อยากเฮ็ดให้มันคักๆหลังจากที่ป้าอรเมื่ออยู่บ้านปู่ผ่องย่าภาแล้วก็สิ ไปตั้งหน้าตั้งตาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วบัดนี้พุ่นละแล้วไร่แล้วนาบัดนี้ป้าอรก็จังสิมาบัดนี้ จังสิมาทำความสะอาดอีกรอบเนาะค่ะเนาะแบบเดือนนึงก็มาสิมาเช็ดมากวาดมาปัดมาถูจังซี่ล่ะ ดีบ่ดีก็สิเลยเดือนนึงหมดแล้วไปแล้วก็ได้ จังหน่อยเพราะว่าลุงพลป้าแตน อีหยังก็เพิ่นมีภารกิจอยู่หม่องอันนั้นน่ะป้าอรก็สิไปแบบ สิไปเบิ่งเพิ่นเนาะ บอกง่ายๆ เพื่ออยากไปแบบไปเบิ่งเพิ่นแบบ ไปเป็นกำลังใจให้น้องไปแล้วเฮ็ดจังใดเนาะ เพิ่นยังสิย้ายมาอยู่ สกลนครแล้วบ้านเกิดเพิ่นแล้ว ก็อันก็อาจสิบ่มีโอกาสมาแบบ มาทำความสะอาดเฮือนหลังนี้บ่อยปานใดนะ เฮือนป้าอรนี่ล่ะนี่นะ โลดท้องฟ้าอะไรฟ้าก็บ่แม่นคนน่ะทะลุแท้ ฟ้าเฮือนป้าอรน่ะเบิ่งแม่น่ะ งานเยอะ ยิ่งเข้าหน้านาเนี่ย ก็ห่วงการทำนามากกว่า บ้านนี้ไม่มีอะไรเยอะค่ะไม่มีอะไรเยอะ ก็ตามที่เห็นค่ะคุณ FC เนี่ยตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้า ก็โอเคค่ะทุกคน ตอนก็ดูคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะคุณ FC กดติดตามช่องป้าอรพี่สาว นี่ค่ะ ก็ถือว่าโอเคแล้วเนี่ยที่นอนลูกสาวคนโตกับหลานนะคะหลาน แต่ก่อนหลานก็มาอยู่ด้วยตอนนี้ก็หลานก็ไปอยู่กับแม่ดอง เนี่ย แม่ดองก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันเนี่ยค่ะคุณ FC ก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละค่ะทุกท่านไม่ได้ไปไหนหรอก ถ้าใครสงสัยอะไรก็กดคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆเลยนะคะคุณ FC เดี๋ยวป้าอรจะตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะคะ คนเรานะคะพูดความจริงนะคะไม่ต้องกลัว ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายค่ะทุกคน ก็ขอบคุณเด้อขอบคุณทุกทุกคนเด้อที่เข้ามาดู วันนี้ก็ภารกิจป้าอรก็เยอะนะคะก็สรุปแล้วนะคะวันนี้ป้าอรก็ ทำงานบ้านนะคะทำความสะอาด ปัดกวาดเช็ดถูนะคะ ก็3นะคะ3ห้องนอนนะคะ3ห้องนอนทำทุกห้องนะคะ2ห้องน้ำหนึ่งห้องครัวแล้วก็1ห้องรับแขก วันนี้ก็จะทำให้สะอาดให้สะอาด แล้วก็ปอนก็จะกลับนะคะกลับคิดว่าคงจะเป็นพรุ่งนี้เช้านะคะพรุ่งนี้เช้า ก็เจอกันอยู่ที่บ้านปู่ผ่องย่าภานะคะพรุ่งนี้เช้านะคะคุณ FC ทุกท่านนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ป้าอรก็จะทำงานของป้าอรไปอย่างนี้นะคะ เรื่อยๆ ถ้าไม่สะอาดถ้าไม่ สะอาดจริงๆป้าอรก็ยังปล่อยวางไม่ได้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ